สวัสดีครับ ติวออนไลน์กับ sobdai ดอท คอม นะครับ วันนี้ก็เป็น เป็นการเลื่อนมาจากวันจันทร์นะครับ เลื่อนมาจากวันจันทร์ ซึ่งวันจันทร์นั้นเรากำหนดว่า จะมีการติว เป็นการติวครั้งที่สาม เรื่องแผนพัฒน์แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด และก็ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ในในครั้งที่สามวันนี้ผมก็จะบรรยายในครั้งที่สาม ควบกับครั้งที่สี่ เพราะครั้งที่สี่ก็เป็นเรื่องของหลักการทรงงาน วาระแห่งชาติการรูปการศึกษาทศวรรษสองแล้วก็ประชาคมอาเซียน กรอบการที่จะคุยกันวันนี้ผมก็จะนำเสนอเป็นสาระสรุปสาระสำคัญนะครับ บรรยายสาระสำคัญ เสร็จแล้วก็จะอัปโหลดไฟล์วิดีโอ สำหรับข้อสอบนั้นอยู่ในเอกสารชุดแรกนะครับที่ผมให้ไปทั้ง เป็นเอกสารสรุปชุดที่หนึ่ง ถึงครั้งที่ห้า เป็นเอกสารใช้ประกอบการบรรยายครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่ห้า หลังจากที่ผมบรรยายครั้งที่ห้าเสร็จผมก็จะขึ้นเอกสารชุดใหม่ให้นะครับจะเป็นเรื่องของการบริหารงาน ในหน้าที่นะครับเรื่องของ การประกันคุณภาพเรื่องอะไรนะครับ เพราะนั้นวันนี้เราจะคุยกันอยู่เอาสองครั้งมารวมกันคือครั้งที่สามและครั้งที่สี่ เรื่องของแผนพัฒน์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ หลักการทรงงานวาระแห่งชาติ การปฏิรูปการศึกษาทศวรรษสองประชาคมอาเซียน ส่วนวันพรุ่งนี้ คือวันพฤหัสผมก็จะคุยเรื่องนโยบายเรียนฟรีเรียน เรียนเรียนฟรีเรียนดีสิบห้าปีอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนดีประจำตำบลโรงเรียนดีสีตำบล แล้วก็นโยบาย สามดี นะครับ ส่วนวันศุกร์ ซึ่งเป็นการบรรยายครั้งที่ห้าผมก็ยกมาบรรยายวันพรุ่งนี้ วันศุกร์ผมต้องเดินทาง ไปราชการที่นครปฐม นะครับ กลับมาก็คงเป็นวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นในการบรรยายอาทิตย์นี้เราก็จะบรรยายตามตามตารางกำหนดเลยนะครับถึงครั้งที่ห้า ส่วนวันจันทร์หน้าก็เริ่มครั้งที่หก หก เจ็ด แปดหรือถ้าไวกว่านั้นถ้ามันจบเร็วก็จะบรรยาย ไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง ไม่ได้กำหนดตายตัวว่าจะต้องจบครั้งไหนครั้งไหนเพียงแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ที่เป็นการติวออนไลน์เนี่ย ประเด็นที่หนึ่งคือผมต้องการ ทบทวน ทบทวนในส่วนที่ผมได้อ่านหนังสือมาได้ศึกษามา จากการอ่านแล้วก็สังเคราะห์ออกมาแล้วมาเล่าให้ท่านฟัง ประเด็นที่สองเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างผมกับท่าน ท่านเตรียมไปสอบรองผอเขต ผมเตรียมไปสอบผอเขต ประเด็นที่สามก็คือ มันได้อ่านหนังสือตลอดได้ควบคุมตัวเองอ่านหนังสือ วันนี้ตั้งใจจะอ่านหนังสือทั้งวันปรากฏว่าไม่ได้อ่านนะครับ อย่าลืมครับยุทธศาสตร์ในการสอบของผมที่ผมใช้ก็เป็นหก สี่ ยี่สิบสี่ใช่ไหม หกก็คือแบ่งเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นสี่ส่วนอ่านหนังสือหกชั่วโมงอ่านได้ บรรยายนี้ผมก็ถือว่าผมอ่านสองชั่วโมง ครับ สำหรับพลวัต พลวัตในวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ยังเป็นเรื่องของ การสอบครูผู้ช่วย เรื่องของการปรับเงินเดือน ปรับเงินเดือน หมื่นห้าพัน ปอตรี หมื่นห้าพัน ก็ส่วนส่วนพวกที่จะ บรรจุครูผู้ช่วยนะ ก็จะมีผลย้อนหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมห้าห้า บางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วที่ผ่านมาเคยที่ผ่านมาเป็นการจ่าย ค่าครองชีพเงินช่วยเหลือค่าครองชีพนะครับ แล้ว คนที่มีผลกระทบเช่นเป็นครูมานานแต่เงินเดือนเกินหมื่นห้านิดๆ กลุ่มนี้ก็จะรับการ ปรับนะครับแต่ตัวเลขยังไม่ออกมานะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของการสอบครูผู้ช่วยที่ไม่ต้อง มีใบประกอบวิชาชีพขอให้มีใบอนุญาตปฏิบัติการสอน ซึ่งผมก็เล่าให้ฟังแล้วว่า ใบอนุญาตประกอบปฏิบัติการสอนเนี่ย มันจะต่างกับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพตรงที่ประสบการณ์ ในการสอนนะครับหมายว่าคนคนที่มีใบอนุญาตปฏิบัติการสอนเนี่ยยังไม่ได้ไปฝึกสอนว่างั้นเถอะ ยังไม่ได้ฝึกสอนหนึ่งปี ยังไม่ผ่านการสอน ก็เลยได้ใบอนุญาตประกอบปฏิบัติการสอน ส่วนคนที่ได้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพก็หมายว่าเขา ผ่านการ ทดสอบเก้าวิชาหรือเขาเรียนปบัณฑิตมาหรือจบปริญญาตรีห้าปีครับมีประสบการณ์สอนหนึ่งปี วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่แผนพัฒน์สิบเอ็ดนะครับ ในแผนพัฒน์สิบเอ็ดเนี่ย สาระสำคัญก็จะ มี ปัจจัยเสี่ยงไปจนถึงสุดท้ายคือยุทธศาสตร์ เท่าที่ผ่านมาในการสอบเรื่องแผนเนี่ยนะครับ สอบระดับผู้บริหารการศึกษาเนี่ย ข้อสอบก็มักจะออกเกี่ยวกับ เป้าหมาย เป้าหมายและยุทธศาสตร์ ว่าแผนฉบับนี้นี่ตั้งเป้าในแต่ละเรื่องไว้เท่าไหร่ นะครับ ส่วนตัวยุทธศาสตร์นั่นก็คือการกำหนดของแผน ว่าแผนนี้ เขาจะทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้บรรลุ ตามวัตถุประสงค์ ได้ทั้งปริมาณและคุณภาพตามเป้าหมายนะครับ โดยในแผนนี้ก็จะมีตัวชี้วัดมีวัตถุประสงค์ เขียนไว้ชัดเจนนะครับ จาก พระบรมราโชวาทเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เกริ่นนำในแผน สิบเอ็ดนี้เริ่มต้นที่ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บอกว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ตามลำดับขั้นเริ่มด้วยการสร้างพื้นฐาน คือความมีกินมีใช้เพราะนั้นพื้นฐานของประชาชนคือความมีกินมีใช้ การที่จะให้มีกินมีใช้เนี่ย จะต้องใช้วิธีการประหยัด ระมัดระวัง แต่ถูกต้องตามหลักวิชาว่างั้นนะครับ คือพัฒนาพื้นฐานให้มีกินมีใช้โดยวิธีประหยัด วรรคแรกเนี่ยถ้าเป็นประเด็นคำถาม คำถามก็คือแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการ พัฒนาประเทศเน้นในเรื่องใด เขาก็เน้นในเรื่องของการสร้างพื้นฐานนะครับ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่มากำหนดเป็นแผนพัฒน์สิบเอ็ดเนี่ย เน้นการสร้างพื้นฐานให้ประชาชนมีกินมีใช้โดยประหยัดนะครับ เมื่อเกิด พื้นฐานที่มั่นมั่นคง มั่นคงพอควรแล้วเนี่ย ต่อมาก็เป็นการสร้างเสริมความเจริญขั้นสูง คือหลังจากที่พื้นฐานแน่นแล้วเนี่ยมีกินมีใช้เสร็จก็สร้างความเจริญ ขั้นสูง การสร้างความเจริญเจริญขั้นสูง ต้องปฏิบัติด้วยความรอบคอบป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดและล้มเหลว เป็นพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงครับคำสำคัญที่น่าจำก็หนึ่ง สร้างพื้นฐานโดยการประหยัด สอง สร้างความเจริญ การสร้างความเจริญขั้นสูงต้องรอบคอบระมัดระวัง อย่าให้เกิดความผิดพลาดหรือล้มเหลวครับ ความเป็นมาของแผนพัฒน์ ต่างๆนะครับถึงฉบับที่สิบเอ็ดนี่ ก็เริ่มมาจากปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับแผนพัฒน์ฉบับแรกปี สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเก้า เป็นแผนฉบับที่หนึ่งถึงแผนพัฒน์ฉบับที่เจ็ด ซึ่งแผนพัฒน์หนึ่งถึงเจ็ดที่สำคัญก็มีแผนพัฒน์ฉบับที่สี่ แผนพัฒน์ฉบับที่สี่เป็นการควบคุม ควบคุม เรื่องของการ ป้องกันการมีบุตรเนี่ยนะ เรื่องของ คุมกำเนิด คุมกำเนิด แผนแผนฉบับที่สี่คุมกำเนิด แล้วก็ส่งผลมาถึงปัจจุบันทำให้นักเรียนลดลงวัยเด็กและวัยแรงงานลดลง นะครับ แผนเจ็ดเนี่ยหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยเน้นการนำทรัพยากรมาใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งไม่ได้คำนึงถึงสังคมนะครับ ก็เลยสรุปจากหนึ่งถึงเจ็ดบอกว่าเศรษฐกิจดี สังคมมีปัญหา การพัฒนาไม่ยั่งยืน นั่นก็หมายความว่านำทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมด มาใช้เพื่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว เศรษฐกิจก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นแต่สังคมมีปัญหา เพราะไม่ได้พัฒนาสังคม จึงเป็นการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนเขาบอกการพัฒนาที่ยั่งยืนต้องพัฒนาที่คนใช่ไหมครับ ก็เข้าสู่แผนแปด แผนแปดเนี่ยยึดคนเป็นศูนย์กลาง คนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา การพัฒนาเริ่มจากการพัฒนาคนก่อนนะครับ เพราะนั้นถ้าเขาบอกว่าการพัฒนาหรือยึดคนเป็นศูนย์กลางเนี่ย เริ่มกำหนดในแผนฉบับใดก็เป็นแผนฉบับที่แปดนะครับ แล้วก็แผนแปดเนี่ยยังน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำนะครับ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาระดับบุคคล นะครับ ต่อมาแผนเก้าแผนเก้านี่อัญเชิญเลยนะอัญเชิญปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้นำทางในการพัฒนาและบริหารประเทศ เพราะนั้นถ้าบอกถามว่า หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่มาใช้ในการพัฒนาเพศนี่กำหนดไว้ในแผนฉบับใดเริ่มต้น คือเชิญหลักมาจริงๆเนี่ยอัญเชิญปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาจริงๆเป็นแผนฉบับใด เป็นแผนฉบับที่เก้านะครับส่วนแปดนั้นเนี่ยได้น้อมนำมาใช้ในบางส่วน แผนเก้าเนี่ยนำมาใช้ทั้งหมดในการบริหารพัฒนาและบริหารประเทศ พอมาถึงแผนสิบก็ยัง ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา ส่วนมาถึงแผนสิบเอ็ด แผนสิบเอ็ดนี่เน้นการสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าแผนสิบเอ็ดนี่มีการเปลี่ยนแปลง หลายมิติ เพราะนั้น ทางคณะกรรมการวางแผนบอกว่าการที่สังคมไทยจะอยู่รอดนี่จะต้องสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ควรจำน่าจำนะครับ keyword สำคัญที่ควรจำก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันในแผนสิบเอ็ด แผนสิบยังพัฒนาคนเป็นศูนย์กลางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แต่พอมาถึงแผนสิบเอ็ดสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่คือหน้าตาของแผนพัฒน์สิบเอ็ดเป็นอย่างนี้ แผนพัฒน์สิบเอ็ดก็เป็นแผนที่ใช้เป็นแผนห้าปี เป็นแผนระยะกลาง ระยะเวลาห้าปีนะครับห้าปีก็จาก สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปจนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาและบริหารประเทศ การพัฒนาเนี่ยเน้นคนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา พัฒนาประเทศสู่ความสมดุล สมดุล ทุกมิติ สมดุลทุกมิติมีอะไรบ้าง มีการพัฒนาทรัพยากร บุคคล พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม ผมก็เขียนสั้นๆว่าคนสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม การวางแผนพัฒน์สิบเอ็ดเนี่ยก็ยึดวิสัยทัศน์ พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นเป้าหมายนะครับ ส่วนประกอบของแผนพัฒน์มีตัวเลขอยู่น่าสนใจอยู่ห้าตัว มีสี่ สี่ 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 และหก สี่ตัวแรกคือสี่พันธกิจใช่ไหมครับ สี่ตัวที่สองก็คือสี่วัตถุประสงค์ มีวัตถุประสงค์อยู่สี่ข้อ สี่ตัวที่สามก็คือสี่เป้าหมาย เป้าหมายกำหนดไว้สี่ข้อ สี่ตัวที่สี่ก็คือตัวชี้วัด ตัวชี้วัดรวมนะครับ เป็นตัวชี้วัดรวม แล้วก็หกตัวสุดท้ายก็เป็นยุทธศาสตร์ ในแผนพัฒน์สิบเอ็ดเนี่ยประเด็นที่สำคัญมากๆที่ท่านต้องทำความเข้าใจ คือเรื่องของยุทธศาสตร์ในการพัฒนา ทำอย่างเขากำหนดไว้หก หกยุทธศาสตร์เพื่อที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาตามแผนพัฒน์ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดนะครับ นี่ก็เป็นวิวัฒนาการของแผนนะครับ แผนสิบเอ็ดหรือแผนหนึ่งเริ่มมาจากปีห้าร้อยสี่ ห้าร้อยเก้า ไล่เลี่ยงมาเรื่อยนะครับ ทีนี้เขาบอกว่า เขาวิเคราะห์สถานการณ์ ก่อนที่เขาจะวางแผนพัฒน์สิบเอ็ดเนี่ยเขาได้วิเคราะห์สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศ เพราะเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ก่อนที่จะวางแผนเนี่ยเขาก็เริ่มต้นจากการวิเคราะห์ก่อน การวิเคราะห์สถานการณ์ และการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบ ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ สถานการณ์ การเปลี่ยนแปลงระดับโลก ระดับโลกหมายถึงทั่วโลกหรือทั้งโลก มีการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบต่อประเทศไทย อยู่หกเรื่องเอ้ยอยู่เจ็ดเรื่องผู้ผิด มีการเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยเจ็ดเรื่อง อันนี้ระดับโลกนะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศ ที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยมีสี่เรื่อง เอาย้อนมาดูเรื่องการเปลี่ยนแปลงในระดับโลก เรื่องแรก เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของกฎกติกาใหม่ ในการบริหารจัดการด้านเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม กฎกติกากฎกติกาก็คือ ในการพัฒนาเศรษฐกิจ จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นั่นก็หมายความว่า เขาควบคุมเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เรื่องของการควบคุมภาวะโลกร้อนนะครับ ส่วนสังคม เขาก็ยึดสิทธิมนุษยชนนะครับสิ่งแวดล้อมจะต้องการผลิตต้องเป็นมิตรกับสิ่ง